วันนี้นะครับอ้ำจะพาพบกับเจ้าตัว Avanza ที่เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่ง ถ้าย้อนเมื่อไปเมื่อ 10 ปีก่อนเนี่ยรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าฮิตมากนะครับ เพราะว่าเป็นรถครอบครัวไซส์ SUV B segment ที่ขายดีที่สุดของคลาสของเขานะครับ คือเจ้าคันนี้เลย Avanza คันนี้นะ แต่ว่าวันนี้นะครับเป็นรถมือ 2 หรือรถ used นั่นเอง ราคาหายไปจากป้ายแดงครึ่งหนึ่งเกินครึ่งแล้วด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ราคาค่างวดต่อเดือนเนี่ยแค่ 4,000 บาท แต่สิ่งที่ได้มาคุ้มค่ามากนะ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหารถใช้สักหนึ่งคันเนี่ย ถ้าไม่เปรียบเทียบหรือว่ารถเก๋งเล็กๆนะครับ ในราคาใกล้เคียงกันจะเป็นนิสสันมาร์ชหรือว่ามิลาดอย่างนี้นะครับ ก็จะได้แค่เพียงรถ 5 ที่นั่ง รถอีโก้คาร์ธรรมดา ที่เวลาเดินทางไกลอาจจะแบบว่ายุ่งยากนิดนึงเนาะ ช่องเก็บของไม่พอ รถล่อนนะครับ อาการแบบว่าขับต่างจังหวัดแล้วน่ากลัว อันนี้ทุกอย่างทุกปัญหาจะหมดไปนะครับ เพราะว่านี่คือเจ้าตัว Avanza เนาะ ก็ได้มาไฟหน้าคันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถูกเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่มี Daytime Running Light มาแล้ว ตอนออกป้ายแดงเนี่ยคันนี้นี่ครับจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจน แต่อันนี้เจ้าของเก่านะครับ อยากได้ความคมชัด และอยากได้ความ สว่างในเวลากลางคืนมากขึ้น โดยไม่แยงตานะ เพราะว่าเป็นโปรเจคเตอร์อย่างดี อันนี้ถูกเปลี่ยนมาแล้วนะครับ และคันนี้คือตัว 1.5S นะครับท็อปที่สุดของรุ่นก็จะได้ไฟตัดหมอกมาแล้วนะครับ กระจังหน้าจะเป็น 3 ชั้น ถ้าเกิดว่าใครที่มองหา Avanza อยู่ ถ้ามองตัว E อยู่เห็นไหมกระจังหน้าจะเป็น 2 ชั้นใช่ไหมครับ แต่พอเป็น 1.5S จะเป็น 3 ชั้นเรียบร้อย แล้วก็บอกเลยว่าราคาป้ายแดงเนี่ยห่างกันเกือบ 200,000 เนี่ย ตอนป้ายแดงนะ ถ้าตัว E กับตัว S นะ แต่ว่าคันนี้เป็นตัว S เรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมกับสีเงิน นี่ตัวบอดี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังคาเป็นสลาลมเป็นคล้ายๆ ใต้ท้องเรือนะฮะ ใครที่มองเห็นหลังคาดีๆ เห็นไหมจะมีครีบด้านบนเข้ามาก็เพื่อกับรองรับ Aerodynamic เนาะเพื่อการควบคุมทรงตัวนะครับ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ขนาด 15 นิ้วนี่ได้แบบนี้เลยน็อตล้อเป็น 4 รูร้อยนะครับ เป็นแม็กสไตล์ toyota เนาะเราก็ได้จะมาครบคันแบบนี้มาพร้อมกับยางมิชลินนะครับ แล้วก็คันนี้นี่เห็นไหมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปโชว์อีกรอบหนึ่งเอ้ยหลายคนบอก Avanza จริงๆมันไม่มีนี่ คันนี้มันมีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวผมไปอธิบายในตัวรถให้แล้วกัน แล้วก็อันนี้เป็นประตูมือจับเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ มีชุด part เดิมจากโรงงานมา ส่วนด้านท้ายก็จะเป็นทรงนี่ฮะ BSUV ก็เหมือนมินิแวนนะครับ แต่เพิ่มความสูงขึ้นมาเห็นไหมนี่คล้ายๆทรงรถตู้ญี่ปุ่นไหมคล้ายๆกันแต่คันนี้สูงกว่านิดนึงนะครับ ก็สะดวกสบายในการเดินทางนะครับ ได้ช่วงล่างแบบ coil spring เรียบร้อย และนี่ครับสัญลักษณ์ของความเป็นตัวท็อปก็ได้ตัว S มาติดตรงนี้ได้เลยนะครับ ติดมาแล้วแล้วก็ คิ้วกันทรงคิ้วกันศาสตร์มีครบเลยคันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูภายในก่อนที่เราจะไปดูห้องเครื่องนะครับผมจะพาไปดูห้องโดยสารนั่งสบายแบบไหนเดี๋ยวติดตามกันนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวรถ Avanza คันนี้กันแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถ7ที่นั่งที่ body ใหญ่มากยิ่งในยุคนั้นนะครับโอ้โหต้องบอกว่าจุดขายของเขาเลยคือแถว2นะกว้างที่สุดใน segment นี่ครับนั่งสบายจริงๆเดี๋ยววันนี้อ้ำพามาชมกันนะครับเริ่มที่ตัวพวงมาลัยนี่ครับนี่เป็นพวงมาลัย4ก้าน5ก้านแบบนี้นะครับตามสไตล์ Toyota ยุคปี 2011 เนาะก็เปิดหัวแบบนี้หน้าจอเป็นนี่นะครับเข็มอนาล็อกแบบนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับจะบอกเกณฑ์น้ำมันนะครับฝั่งขวานี่ก็จะเป็นอุณหภูมิความร้อนนะครับแล้วอันนี้กระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่แล้วก็มีตัวล็อกกระจกให้ด้วยนะครับปรับไฟฟ้าฝั่งออโต้นะครับฝั่งคนขับนะครับนอกนั้นก็จะเป็นไฟฟ้าธรรมดาเนาะแล้วคันนี้นะครับติดเพิ่มเซ็นเซอร์มามี tweeter เสียงแหลมเพิ่มขึ้นมาแล้วไฮไลท์อยู่ด้านนี้ครับในตัวห้องโดยสารนี่คือหน้าจอ Android ขนาด 12 นิ้วใหญ่เลยนี่แล้วดูครับมาพร้อมกล้อง 360 องศาที่เรียกโหมดได้ทุกโหมดเห็นไหมนี่ครับสามารถดูเป็น 3D มุมมองรอบคันได้หรือว่าจะเป็นมุมด้านหน้าที่เป็นเลนส์ super wide และชัดแบบนี้นี่ครับแล้วก็มองนี่ฮะเห็นไหมมีแบ่งหน้าจอด้วยดูด้านหน้าดูด้านบนนะครับ Bird Eye View แบบนี้ดูได้แบ่งแยกซ้ายขวาได้หมดเลยด้านหลังนี่ครับใหญ่ๆแบบนี้ super wide เห็นไหม กลายเป็นรถ Honda HR-V ด้านหลังเล็กไปเลยนะครับเพราะมีเลนส์ super wide ด้านหลังเนาะแล้วก็มีเส้นกะระยะให้นะครับมองซ้ายมองขวาดูได้รอบคันเลยคันนี้และที่สำคัญนะครับตัวกล้องตัวนี้เป็นกล้อง360อย่างดีนะครับติดมามูลค่าเกือบ 40,000 บาทก็เจ้าของเก่าต้องบอกว่าเป็นคนที่ชอบ body นี้หลงรักคันนี้จริงๆเนาะเลยทนุถนอมมาถึงขนาดนี้นะครับแล้วหน้าจอ Android ตัวนี้นะครับสามารถเล่น Navigator ในตัวได้นะครับฟัง FM วิทยุได้ทุกอย่างแล้วก็นี่ครับยุคนี้แล้วนะครับก็ต้องเพิ่มหน่อยนี่มี WeChat มี Sygic ที่เป็น ตัว Navigator นะครับที่เป็นแผนที่ครอบคลุมทั่วโลกเนี่ยมีให้มี TikTok แล้วครับมี Netflix เรียบร้อยนะครับมี Visa ด้วยนะฮะก็หน้าจอเป็นทัชสกรีนเลยเนาะเราก็เลือกได้นะครับว่าจะเล่นแบบไหนอะไรยังไงจากปรับตรงไหนนี่โทรศัพท์นะเชื่อมต่อได้หมดนะครับอยากเล่นอะไรนี่ฮะดูได้เลยวิดีโอเห็นไหมเสียงประกอบปรับเสียงได้นะครับปรับได้ทุกอย่างคันนี้อยู่ที่หน้าจอตัวเดียวเหมือนรถไฟฟ้าเลยไหมทั้งที่เป็นนวัตกรรมของรถปี 11 นะติดเพิ่มมาให้นี่ฮะแล้วก็ ผ่านมาตรงช่องแอร์นะครับก็จะปรับเลือกได้เอาอากาศห้องโดยสาร อย่างเดียวหรือเอากลิ่นภายนอกเข้ามาด้วยนะครับก็เลือกได้เลยและแอร์ก็เป็นอนาล็อกหมุนมือแบบนี้นะครับอันนี้เป็นช่องชาร์จไฟ 360 แต่ยุคเก่ามันจะเป็นที่เขี่ยบุหรี่มาเนาะก็มีให้แล้วนะครับเราสามารถแปลงเป็นที่ชาร์จแบต 12 โวลต์ได้นะครับแล้วก็เกะหน้านะครับช่องเก็บของใหญ่มากและอันนี้ไม่ต้องตกใจนะอันนี้คือชุดเครื่องเสียงนะครับเราสามารถเชื่อมต่อแฟลชไดรฟ์ฟังเพลงได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ชาร์จสายได้ด้วยตรงนี้ได้เลยอันนี้ติดเพิ่มมาให้แล้วนะครับแล้วก็เป็นเบาะหนัง ทั้ง 3 แถวเป็นสีดำครับ ที่พักเท้าแขนตรงนี้เจ้าของเก่าติดเพิ่มให้นะ เพื่อให้มันสูงขึ้นนะครับ เราได้ใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็มีเวลาแบบรองมือเวลาขับรถแบบนี้นะครับ มีให้แล้วเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอน 2 กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เรามาถึงแถวที่ 2 กันแล้วนะ อย่างที่อ้ำพูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าแถวที่ 2 รุ่นนี้ใหญ่ที่สุดใน segment โอ้โหเป็นไงครับ ภายในบอกเลยว่าใหญ่ที่สุดแล้วนะ legroom นี่เป็นไงฮะเหลือเฟือ แล้วเบาะหลังนะครับ สามารถปรับพนักพิงเอนนอนได้ด้วย แล้วก็อ้ำต้องบอกเลยนะครับ ที่นั่งเนี่ยกว้างขวางที่สุดใน segment เห็นปะโหเดินทางไกลเนี่ยใครอยากหลับอยากอะไรนี่ทำได้แบบนี้ แล้วแอร์นี่จัดมาให้เลย เลือกเบอร์แอร์ได้นะครับ ปรับได้ 3 ระดับ แล้วก็มีแอร์ให้ถึง 3 ตัว ครบเลยนะครับ ไม่ต้องแย่งกัน ทั้งคนตรงกลางคนซ้ายคนขวาไม่ต้องแย่งกัน แล้วก็มาพร้อมกับเบาะหนัง เห็นไหมแล้วดูสภาพรถเบาะหนังคันนี้นะครับ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยข่วน ปีกเบาะเต็มๆฟองน้ำแน่นหมดเลยนะฝ้าเพดานสะอาดมาก และนี่ครับรถ7ที่นั่งเห็นไหมนั่งได้ 7 คนเบาะสามารถพับได้แบบ 50-50 เดี๋ยวนี้อ้ำขออนุญาตพับเบาะโชว์กันนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าเบาะคันนี้พับได้แบบไหนเนาะนี่แบบนี้เลย และสามารถดันตรงนี้นะครับ เพื่อพับเบาะแบบนี้ขึ้นไปนั่งได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมนั่งแถว 3 โชว์นิดนึงแล้วกัน แถว 3 เนี่ยต้องบอกว่า ผมสูงประมาณ 170นะครับนั่งได้สบายเห็นไหมขาไม่ติดนะครับ แต่ว่าหลังมันจะตรงไปนิดนึงเนาะเพราะว่าที่นั่งหลังเนี่ยตั้งชันเกือบ 90 องศานะ แต่ว่านั่งสบายนะครับ เพราะว่ามีที่วางแก้วน้ำมีที่พักเท้าด้านแขนด้านข้างได้แล้ว เพราะฉะนั้นคันนี้บอกเลยว่า segment เนี้ยนั่งสบายแบบนี้ใหญ่ที่สุดจริง ๆ และใครที่กำลังมองหา 7 ที่นั่งในราคาไม่ข้าม 200,000 อ้ามบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ หลายคนคงงงเฮ้ยไม่ข้าม 200,000 จริงเหรอ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ วันนี้เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้ แล้วเวลาจะลงเนี่ยพับเบาะอย่างนี้ แล้วก็กดตรงนี้อีกรอบหนึ่งเนาะนี่ขึ้นแบบนี้ง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็สามารถลงรถได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงดีกว่า ในเมื่อรีวิวด้านท้ายมาเยอะแล้วนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงหน้ากันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนั่นแหละ มาพร้อมกับแรงม้าถึง 109 ตัว โอ้โห ให้มาเยอะเลยนะ ม้าขนาดนี้กับ body นี้บอกเลยว่าอัตราส่วนสมส่วนนะครับ แล้วก็ขับง่ายใช้งานสะดวกแน่นอนไม่มีอืดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องเป็น VVTi แล้วนะ เครื่องระบบใหม่แล้วนะครับ มา อันนี้นอกจาก 16 วาล์วแล้วไม่พอ VVTi นี่เป็นการระบายไอเสียแบบเร่งด่วนนี่มีให้แล้วนะครับ แล้วก็รถมือไอ้นี่นะ ดูเครื่องดิสภาพเครื่องเลยครับ ไม่มีเยิ้ม เครื่องเดิมๆเลขเครื่องตรงเล่มแน่นอน แล้วก็นี่ฮะน็อตเดิมไม่มีขยับ หมายถึงไม่มีการชนด้านหน้ามานั่นเอง คันนี้รับประกันให้นะครับ โครงสร้างไม่มีชนหนักแน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม แล้วคันนี้นะครับตัวท็อปที่สุด ของรุ่นของ segment นี้ ปกติพี่ๆจะเจอกันราคากันอยู่ประมาณ 260,000 ถึง 270,000 บาท แต่วันนี้นะครับ ใครที่ดูไลฟ์ดู YouTube อ้ำอยู่ตอนนี้นะฮะเอาไปแค่ 179,000 บาทพอราคานี้ไม่ต่อรองแล้วนะครับ ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านฟรี ใครอยากได้ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ